สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ชวนเพื่อนๆมา เลี้ยงหอยข้าวนะครับ หอยข้าวก็น่าจะเป็นหอยนาในภาคกลางนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะชื่อนะครับคงจะเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้เริ่มต้นนะครับก็จะเตรียมบ่อก่อนนะครับ อันนี้บ่อของผมจะเตรียมอยู่ใต้ต้นขนุนนะฮะดังที่ผมถ่ายให้เห็นลูกมันเมื่อกี้นะฮะนี่ ก็อยู่ในที่ร่มนะฮะเป็นบ่อปลาดุกเก่านะครับก็ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ทิ้งบ่อไว้นะครับ ก็เสียดายนะครับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ ก็เลยว่าลองหาหอยข้าวมาเลี้ยงดู เพราะว่าอยากกินแล้วก็มันหาไม่ได้ด้วยนะครับในตลาดหาซื้อยากนะครับ ก็ การเตรียมบ่อของผมเบื้องต้นนะฮะผมก็ทำความสะอาดบ่อแบบนี้แหละครับอันนี้ นี่ฮะ แล้วก็ รดดังนิดนึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็หาพืช น้ำมาเปลี่ยนนะฮะอันนี้เป็นผักบุ้งนะฮะผักบุ้ง ผมปลูกไว้ใน กระสอบนะฮะแล้วก็มาวางไว้นะครับเป็นผักบุ้ง เขาเรียกผักบุ้งอะไรผักบุ้งจีนไม่ใช่ผักบุ้งจีน ผักบุ้งอะไรแล้วจำชื่อไม่ได้นะฮะ แล้วก็ หาพืชน้ำมาใส่ไว้นะนี่เป็นกกนะฮะแล้วก็ปล่อยฮะแหนแดงไว้นิดนึงนะฮะ นี่ฮะแหนแดงนะครับปล่อยไว้นะครับ บ่อก็น้ำก็ลึกประมาณ30 เซนติเมตรนะฮะก็ ลึกประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีตอนนี้ผมใส่หางปลาหางนกยูงไว้นิดหน่อยนะฮะกันไว้ให้มันกินพวกลูกยุงนะครับ บ่อก็อยู่ในที่ร่มนะฮะ กลางตอนเช้าจะโดนแดดนะฮะแต่ตอนบ่าย จะไม่โดนนะครับ แล้วก็อยู่ใต้ต้นร่มต้นขนุนไม่รู้ใบมันจะมีผลไหมนะฮะใบขนุนมันร่วงอยู่ตลอด ก็เตรียมบ่อครั้งแรกก็เป็นแบบนี้ก่อนนะฮะตอนนี้สั่งซื้อแม่พันธุ์ไปแล้วนะครับยังไม่มานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เตรียมเสาไว้นะฮะนี่เสาไม้นะครับปักไว้ นิดหนึ่งนะฮะ 3-4 ต้นนะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็ มีดินแต่ดินนี้ผมใส่ไม่ได้ ลาดลงไปบนพื้นทีเดียวนะฮะผมใส่ ในกระถางมั่งในเข่งมั่งนะฮะวางอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยข้าวนะฮะ หรือ หอยนานะฮะก็แนะนำเข้ามาได้นะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะเดี๋ยวหลังจากที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยมานะครับเจอกันอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ